สวัสดีค่ะโค้ชนิภาพันธ์ พูนเสถียรทรัพย์ค่ะ นี่เป็นนักวางแผนการเงิน CFP และเป็นโค้ชระดับ Associate Certified Coach จากสมาพันธ์โค้ชนานาชาตินะคะสำหรับวันนี้เราอยู่ในรายการ Q&A ค่ะ แล้วก็มีคำถามจากคุณทีนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คุณทีถามมาว่าประกันค่ะ สำคัญไหมเป็น need หรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีก็รู้สึกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะยกเลิกแล้วไม่จ่ายก็รู้สึกว่าเป็นกังวลนะคะ เป็นคำถามที่ อยากจะมาตอบให้ทุกท่านฟังมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะสามารถตอบคำถามคุณทีได้นะคะ ว่าประกันเนี่ยมันเป็น need หรือว่ามันสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ก็อยากจะเล่าตัวพื้นฐานของการวางแผนการเงินนะคะ เราเรียกว่าพีระมิดของการวางแผนการเงินค่ะเจ้าพีระมิดของการวางแผนการเงินเนี่ยค่ะ ก็จะบอกลำดับขั้นในการวางแผนการเงินนะคะ โดยที่พื้นฐานนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากการวางแผนรายรับรายจ่ายนะคะ วางแผนสภาพคล่องนะคะ แล้วก็เป็นตัวเรื่องของการวางแผนภาษี เพราะว่าทุกคนที่มีรายได้นะคะ เราต้องวางแผนภาษี เราต้องเสียภาษีนั่นเอง ในขั้นถัดมานะคะ เราก็จะวางแผนบริหารความเสี่ยงค่ะหรือการทำตัว risk management นะคะ การบริหารความเสี่ยงเนี่ย เราจะทำผ่านการวางแผนประกันภัยค่ะ ซึ่งในการวางแผนประกันเนี่ย เราก็จะวางแผนอยู่ 3 เรื่องนะคะ ก็มีประกันชีวิต ประกันสุขภาพ แล้วก็ประกันทรัพย์สินนะคะ เพราะว่าเหตุของการวางแผนประกันเนี่ย นอกจากจะช่วยเราบริหารความเสี่ยงแล้วเนี่ย ตัวเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวการทำลายเงินออม เหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ กระทันหัน เกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะคะ หรือเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่มาส่งผลกระทบทำให้เรา เจ็บป่วยบาดเจ็บนะคะ แล้วต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ทำให้อาจจะต้องหยุดงานไม่สามารถไปทำงานได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้นอกจากค่ารักษาพยาบาลแล้วเนี่ยค่ะรายได้เราก็จะหายไปด้วยเนาะ เพราะเราไปทำงานไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการมีประกันที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยเราบริหารความเสี่ยง แล้วก็ช่วยชดเชยนะคะ ค่าเสียหายต่างๆให้เราได้ในระดับหนึ่ง ทำให้เราไม่ต้องไปควักเงินออมของเรานะคะ มาใช้ในการรักษาพยาบาลนั่นเองนะคะ แล้วพอเราวางแผนประกันเสร็จนะคะ ขั้นถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการสะสมความมั่งคั่งนะคะ ผ่านการวางแผนการลงทุนนะคะ ซึ่งก็จะมีการลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ระยะสั้นระยะกลางเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของวางแผนทุนการศึกษาลูกนะคะ วางแผนเก็บเงินเพื่อซื้อบ้าน นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนเกษียณอายุนะคะ และในขั้นสุดท้ายก็คือการส่งมอบความมั่งคั่ง คือการวางแผนมรดกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในการวางแผนการเงินเนี่ยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยหลายๆแผน และการวางแผนประกันก็เป็นหนึ่งในแผนที่สำคัญในการวางแผนการเงินนะคะ เพราะฉะนั้น คำตอบคือ ประกันสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่าจะมาช่วย ดูแลค่าใช้จ่ายนะคะให้เราได้ในระดับหนึ่งเมื่อเราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะคะแต่ว่าเวลาที่เราวางแผนประกันสุขภาพเนี่ยค่ะเราก็จะต้องวางแผนการจ่ายเบี้ยประกันอย่างเหมาะสมด้วยนะคะก็คือเบี้ยประกันที่เราจ่ายเนี่ย ควรอยู่ประมาณไม่เกิน 10% ของรายได้ของเรานะคะมากสุดให้ 15% ค่ะ นะคะเราจะได้รู้สึกว่ามันไม่เป็นภาระจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นในการตอบคำถามคุณทีนะคะก็คือประกันสุขภาพจำเป็นนะคะแล้วก็ถ้าคุณทีรู้สึกว่ามันเป็นการจ่ายที่ค่อนข้างเป็นภาระหรือเป็นเงินก้อนที่หนักเกินไปเนี่ยคุณทีอาจจะต้องกลับไปทบทวนดูค่ะว่าเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะคะเราซื้อประกันหรือจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยที่มันเยอะเกินกว่าความสามารถในการจ่ายของเราหรือเปล่านะคะแล้วเราค่อยมาลองดูค่ะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความคุ้มครองอะไรนะคะเหมาะสมกับเบี้ยที่จ่ายไหมแล้วถ้าจ่ายไม่ไหวเนี่ยเรามีสวัสดิการหรือมีทางเลือกที่เราจะเอามาใช้ช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของเราอย่างไรได้บ้างนะคะก็ถือว่าเป็นการได้กลับไปทบทวนกรมธรรม์ของตัวเองค่ะและเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำกับเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยสอดคล้องกับความสามารถของเราหรือเปล่าค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินการลงทุนนะคะก็สามารถส่งคำถามมาได้เลยค่ะทางเพจ WealthMeUp นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือทาง YouTube นะคะแล้วก็จะมีนักวางแผนการเงินค่ะจะมาช่วยตอบคำถามให้ค่ะ